ย้อนวันวานคุณชายชาบี้อลองโซกับวันที่ต้องจากลิเวอร์พูล หลังจากที่ชาบี้อลองโซสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการฟุตบอลโดยเป็นผู้พาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้สำเร็จในรอบ 120 ปี นอกจากนี้ยังมีโอกาสลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์ซะด้วยซ้ำแถมยังรักษาสถิติไร้พ่ายไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเกี่ยวโยงกับการมารับหน้าที่กุนซือใหม่ของลิเวอร์พูลแทนที่เจอร์เกนคล็อปที่ประกาศลงจากตำแหน่งหลังจากจบฤดูกาลนี้ แต่ล่าสุดตัวชาบี้อลองโซเองก็ได้ออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนและย้ำว่าจะอยู่ที่เลเวอร์คูเซ่นต่อไป และด้วยการที่อลองโซถือเป็นนักเตะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นรักมากๆคนหนึ่ง จึงอยากจะขอย้อนไปเล่าประวัติสมัยอยู่ลิเวอร์พูลและเรื่องราวในวันที่เขาต้องเดินจากทีมหงส์แดงไปแบบไม่เต็มใจ ว่ามันมีอะไรมากกว่าที่เรารู้หรือไม่กับเรื่องราวของคุณชายแห่งแอนฟิลด์ชาบี้อลองโซ ชาบี้อลองโซหรือชื่อเต็มๆคือชาบี้อลองโซโอลาโนครอบครัวของเขาถือเป็นครอบครัวนักฟุตบอล คุณพ่อของเขาก็คือเปริโกอลองโซอดีตสตาร์ดังของบาร์เซโลนาและเรอัลโซเซียดาดในยุคปี 80 คุณพ่อของชาบี้มักจะพาเอาลูกชายทั้งสองคนมิเกลกับชาบี้มาฝึกฝนศาสตร์ลูกหนังกับเรอัลโซเซียดาด ซึ่งทั้งมิเกลและชาบี้เองภายหลังก็สามารถที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะในทีมเยาวชนของเรอัลโซเซียดาดได้พร้อมๆกัน โดยทั้งคู่นั้นเล่นในตำแหน่งกองกลาง แต่ดูแล้วชาบี้กลับมีแววโดดเด่นแซงหน้าพี่ชายของเขาไปแบบขาดลอย ถึงขั้นที่ถูกทีมชาติสเปนเรียกติดธงตั้งแต่อายุ 21 ปี ด้วยความโดดเด่นของเขากับเรอัลโซเซียดาดทำให้ในปี 2004 สโมสรลิเวอร์พูลก็ตัดสินใจดึงเขามาร่วมทีม และแน่นอนว่าหลังจากนั้นเขาก็สถาปนาตัวเองเป็นยอดนักเตะคนสำคัญของทีมในทันที โดยการจับคู่ร่วมเล่นของเขากับสตีเฟนเจอราร์ดทำให้ทั้งคู่กลายเป็นยอดคู่หูกองกลางที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกคู่หนึ่งเลยในเวลานั้น ในขณะที่ฟอร์มของเขากำลังพุ่งพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในปี 2005 และแชมป์ FA คัพในปีถัดมา ทุกอย่างเหมือนจะลงตัวไปหมด อลองโซก็ดูจะชอบชีวิตที่เมอร์ซี่ไซด์แต่กระแสข่าวเรื่องความผิดใจของเขากับราฟาเอล เบนิเตสผู้จัดการทีมก็เกิดขึ้นในฤดูกาลที่ 4 ปี 2007-2008 โดยในเดือนมีนาคมปี 2008 อลองโซขอไม่ลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายกับอินเตอร์มิลานที่ซานซิโร่เพราะแฟนสาวกำลังจะให้กำเนิดลูกชาย ราฟากลับตอบว่า พอลูกของนายคลอดโทรมาหาฉันทีนะแล้วเรามาตัดสินใจกันว่าจะยังไงต่อ ซึ่งเรื่องนี้หลายคนมองว่าราฟาดูจะทำเกินไปหน่อย การที่จะให้นักเตะลงเล่นอย่างเดียวโดยไม่สนใจครอบครัวมันดูจะไร้ความเป็นมนุษย์เกินไป แต่ถ้าว่าภายหลังเบนิเตสเองกลับออกมาชี้แจงแค่ว่าตอนนั้นทางสโมสรต้องการที่จะคว้าตัวแกเรตแบรี่กองกลางของแอสตันวิลล่าให้ได้ ดังนั้นแผนคือการขายอลองโซออกไปแล้วไปเอาแบรี่มาแทน ราฟามองว่าตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมสามารถใช้สตีเฟนเจอราร์ดเล่นได้ และมีมิดฟิลด์แนวขยันขันแข็งแบบแบรี่ดูจะเข้ากับแผนมากกว่า แถมแบรี่ยังถือเป็นนักเตะ homegrown ซึ่งมันก็สอดคล้องกับกฎการส่งชื่อแข่งขันในฟุตบอลยุโรป ทางฝั่งอลองโซเองก็ได้ออกมาเล่าภายหลังว่า ราฟาเดินมาหาผมและพูดตรงๆเลยนะว่าชาบี้เราต้องการเงินเพื่อซื้อนักเตะคนใหม่ที่ฉันต้องการ ซึ่งเพื่อจะได้เงินก้อนนั้นมาต้องขายใครออกสักคนไปและผมก็อยู่ในบัญชีการขายเบอร์หนึ่ง เมื่อได้ยินเช่นนั้นผมก็ตอบไปว่าโอเคราฟาไม่มีปัญหาผมเป็นมืออาชีพและเข้าใจทุกอย่างดี ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้สตีเวนเจอราร์ดผิดหวังอย่างมากโดยสตีวีจีกล่าวว่า นี่มันบ้าไปแล้วราฟามองอลอนโซ่ไม่ตอบโจทย์เขาก็เลยอยากให้อลองโซ่ออกไปจากทีมและเอาแบร์รี่เข้ามาคือแบร์รี่ก็เป็นผู้เล่นที่ดีมากนะแต่อลองโซ่เขาคือระดับ world class ทั้งนี้สตีเวนเจอราร์ดเคยถูกถามว่ากองกลางที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยร่วมเล่นกันมาคือใคร เจอราร์ดตอบแบบไม่คิดนานเลยว่าเป็นชาบี้อลองโซ แต่ถ้าว่าเรื่องราวมันกลับยุ่งเหยิงมากกว่านั้นเมื่อดีลแบร์รี่นั้นไม่ได้เกิดขึ้นลิเวอร์พูลยื่นไป15ล้านปอนด์แต่ถ้าว่าแอสตันวิลล่าประกาศว่าจะขายที่17ล้านปอนด์เท่านั้นไม่มีข้อแม้อื่นใดทั้งสิ้นสุดท้ายแม้แบร์รี่อยากจะย้ายมาลิเวอร์พูลแต่ทางวิลล่ากลับไม่สนใจสักนิดหากไม่ได้ราคานี้ทำให้ดีลนี้จึงไม่เกิดขึ้น และแน่นอนมันก็ทำให้ลิเวอร์พูลต้องชะงักในการปล่อยตัวชาบี้อลองโซไปในที่สุดอลองโซให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ว่า ผมผิดหวังนะที่ถูกขึ้นบัญชีขายเพราะผมมีความสุขมากๆที่ลิเวอร์พูล ผมไม่คิดจะย้ายทีมเลยเพราะผมชอบเมืองนี้มากเวลาผมเดินไปตามท้องถนนผู้คนจะบีบแตรและโบกมือให้ผมแม้ผมจะเป็นนักฟุตบอลแต่ทุกคนก็ให้เกียรติและสุภาพมากๆตอนผมไปกินข้าวกับภรรยาหรือเวลาพ่อแม่ผมมาเยี่ยมจากเมืองซานเซบาสเตียนผมสามารถพาทุกคนไปเที่ยวรอบเมืองได้โดยไม่มีใครรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวผมเลย ฤดูกาล 2008 ถึง 2009 ถือเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของอลองโซเขาโชว์ฟอร์มได้เทพสุดๆและช่วยให้ลิเวอร์พูลไล่บี้แชมป์กับแมนยูไนเต็ดได้อย่างสูสีทีมในชุดนั้นลงตัวสุดๆผู้รักษาประตูเปเป้เรน่ากองหลังแดเนียลแอคเกอร์กองกลางมีมัชเคลาโนเข้ามาเสริมประสานงานกันกับสตีเวนเจอราร์ดทำให้อลองโซมีจินตนาการล้นเหลือบวกกับปีนั้นมีเฟอร์นันโดตอเรสเข้ามาเสริมในแดนหน้าเข้าไปอีกถือเป็นปีที่อลองโซนั้นยอมรับว่าเขามีความสุขที่สุดในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลเลยในช่วงเวลานั้น ทีมชุดนี้มันดีกว่าชุดที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซะอีก แต่สุดท้ายหงส์แดงก็ไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนั้นได้ ฤดูกาล 2009 ถึง 2010 เมื่อราฟาเอล เบนิเตสเคยขอร้องให้เขาย้ายจากทีมไปมันก็เลยทำให้เขาตัดสินใจขอย้ายทีมไปราชาชุดขาวเรอัลมาดริดซึ่งในเวลานั้นมีการดึงนักเตะดังๆเข้ามาสู่ทีมอย่างมากมายทั้งกาก้าและคริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งแน่นอนอลองโซก็อยู่ในลิสต์นั้นด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุผลนี้ทำให้อลองโซไม่รอช้าปรีเข้าไปชี้แจงกับราฟาเอล เบนิเตสทันที โอเคเมื่อปีที่แล้วคุณต้องการให้ผมย้ายออกไปและผมก็ยอมรับมันแต่โดยดีมาตอนนี้ผมต้องการจะย้ายทีมบ้าง ราฟาเอล เบนิเตสเองก็ไม่ขัดขวางยินยอมให้เป็นไปตามคำขอของนักเตะเช่นกัน สรุปคือลิเวอร์พูลขายอลองโซให้เรอัลมาดริดในราคา 30 ล้านปอนด์กับสัญญาที่เหลืออีก 2 ปี ถือว่าไม่เลวเลยกับราคานี้ วันที่ย้ายทีมอลองโซอธิบายว่า ใช่ผมยอมรับความสัมพันธ์กับราฟามันไม่ได้ดีเหมือนวันแรกหรอก แต่ที่ผมขอย้ายทีมไม่ใช่เพราะเรื่องนั้น ผมอยู่กับลิเวอร์พูลมา 5 ปีแล้ว และผมคิดว่าถ้าจะย้ายแล้วก็ นี่มันช่างเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะย้ายแล้ว ในใจผมคิดแค่ว่าผมจะทำอย่างเดิมต่อไป หรือจะไปหาความท้าทายกับสิ่งใหม่ๆ เพราะถ้าอยู่ต่อมันก็จะมีความรู้สึกปนเปกันไป คือสุขบ้างท้อบ้าง ผมเลยคิดว่างั้นเราไปอยู่ทีมใหม่กับโปรเจกต์ใหม่ๆเลยดีกว่า การย้ายจากลิเวอร์พูลไปเรอัลมาดริดเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตของผม เพราะผมก็เล่นได้ดีที่ลิเวอร์พูล ครอบครัวของผมปรับตัวได้แล้วด้วย ทุกคนแฮปปี้ดี แต่ผมมองว่าชีวิตคือการเรียนรู้ คุณมีแค่ชีวิตเดียว ดังนั้นควรเก็บเกี่ยวทุกอย่างเท่าที่เป็นไปได้ ความเสียใจอย่างเดียวของผมก็คือ การไม่ได้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูล ผมเลยไม่มีโอกาสได้รับความรู้สึกอันยิ่งใหญ่ของชาวเมือง เหมือนตอนที่เราเคยได้แชมป์ยุโรปที่อิสตันบูล สำหรับผมมันเจ็บปวดนะ เพราะผมรู้ดีว่าสำหรับคนในเมืองนี้ การได้แชมป์ลีกมันยิ่งใหญ่กว่าอะไรทั้งนั้น ความร้าวฉายของราฟาเอล เบนิเตสและอลองโซอาจจะเป็นชนวนเหตุสำคัญในการย้ายทีมครั้งนั้น แฟนบอลหลายคนก็โทษราฟาต่างๆนานากับการกระทำเช่นนั้นในเวลานั้น ซึ่งหลังจากนั้นมันก็เริ่มเข้าสู่ช่วงขาลงของราฟาเอล เบนิเตสกับลิเวอร์พูลเช่นกัน มาถึงตรงนี้เชื่อเลยว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจเหตุผลของทั้งราฟาเอล เบนิเตสและชาบี อลองโซกันมากขึ้น ได้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอลองโซยังคงเป็นที่รักของแฟนบอลลิเวอร์พูลอยู่เสมอไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย แม้เวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ตาม ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในเส้นทางของการเป็นผู้จัดการทีมของชาบี อลองโซ แม้จะเสียดายที่ไม่ได้ตัวคุณชายกลับมาทำงานในแอนฟิลด์อีกครั้ง แต่ก็ยังคงรู้สึกยินดีด้วยเสมอในทุกๆความสำเร็จของเขา ชายผู้เป็นตำนานบทหนึ่งในถิ่นแอนฟิลด์ ชาบี อลองโซ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง The Kop Club ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ